ทีนี้มาโฟกัสที่พรรคพลังประชารัฐกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวหัวหน้าพรรคคือพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเนี่ยท่านพูดกับนักข่าวเอง
ค่ะ
ว่าเดี๋ยวจะลาออกจากสสนะบอกว่าไม่เล่นการเมืองแล้วดูแลพรรคอย่างเดียวแต่ว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยยังมีความเคลื่อนไหวนะณวันนี้พลเอกประวิตรก็ยังเป็นสสบัญชีรายชื่อเบอร์หนึ่งของพรรคพลังประชารัฐอยู่นะครับวันนี้สื่อมวลชนไม่เจอท่านนะแต่ว่าเจอน้องชายท่านเพราะว่าเป็นรองนายกด้วยนะครับแล้วก็เจอบรรดาสสใกล้ชิดก็เลยไปสอบถามเรื่องนี้ว่าเอ๊ะตกลงยังไงกันแน่เพราะข่าวลือมันไปถึงขั้นว่าลุงป้อมเนี่ยอาจจะไม่อยู่เป็นหัวหน้าพรรคด้วยซ้ำเพราะว่าเตรียมให้น้องชายเนี่ยมาดูแลแทนวันนี้นักข่าวก็เลยถามน้องชายท่านนี่แหละนะครับพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยแต่ว่าท่านปฏิเสธที่จะตอบเรื่องนี้รวมถึงเรื่องอื่นๆด้วยนะครับเพียงแค่ยิ้มแล้วก็บอกว่าพลเอกประวิตรยังดูแลพรรคอยู่แล้วก็ไม่ได้ฝากฝังเรื่องการทำงานอะไรเป็นพิเศษช่วงสัมภาษณ์ตรงนี้วุ่นวายนิดนึงคุณผู้ชมลองไปดูบรรยากาศกันครับ
สสนะ เออ
เนี่ย
ค่ะ
ลุงป้อมคุมอยู่แล้ว
เห็นว่าท่านจะลาออกจากสสนี่เมื่อไหร่อะคะท่านพอท่านได้บอกอะไรบ้างไหมคะ
ไม่ได้พูดอะไรครับ
ประเด็น
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าท่านจะ
ยังไม่นะครับยังไม่ครับ
ท่านพร้อมเป็นหัวหน้าพรรคแทนหรือว่ายังไงนะครับไม่ใช่
ไม่ใช่
ท่านขาเรื่อง
ช่วยดูแลพรรคแทนลุงป้อมไหมครับ ช่วยดูแลพรรค ท่านพร้อมทำงานนะครับตำแหน่งรองนายก ลุงป้อมฝากอะไรไว้ไหมครับ
คือ วันนี้เนี่ย โอ้โหคือทำเนียบรัฐบาลเนี่ยแน่นมาก
ครับใช่ฮะ
แน่นจริงๆเพราะสื่อทั้งสื่อไทยสื่อต่างชาติ
อืม ใช่
แล้วแต่ละสื่อเนี่ยไม่ใช่ทีมเดียวที่เข้าไปในพื้นที่ถูกไหมคะ
ครับอืม
ช่างภาพเนี่ยก็เยอะนักข่าวก็เยอะเพราะต้องวิ่งไปสอบถาม
ใช่ รัฐมนตรีหลายท่านน่ะ
ทุกๆท่าน
วันนี้มีครบทุกท่าน
มันก็เลยเป็นภาพแบบนี้นะคะ
ใช่นะในส่วนพลังประชารัฐเนี่ยหลังจากที่ท่านพัชรวาทไม่ได้ตอบคำถามมากนักนักข่าวก็เลยมาถามเลขาพรรคดีกว่านะครับ คุณร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าตอนนี้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็บอกว่าอย่างนี้ครับว่าเรื่องกระแสข่าวที่ว่าพลตำรวจเอกพัชรวาทจะมาดูแลพรรคแทนเนี่ยนะ ก็บอกว่าท่านพลตำรวจเอกพัชรวาทเป็นประธานที่ปรึกษาต้องดูในภาพกว้างยืนยันว่าขณะนี้พลเอกประวิตรยังเป็นสส และก็ยังเป็นหัวหน้าพรรคด้วยครับ
คือเบื้องต้นถ้าได้คุยกับแกนนำนะครับที่ได้หารือกับท่านหัวหน้าท่านยังคงเป็นสสและยังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่
ทีนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องสอบถามกันก็คือตอนแรกเนี่ยในโผรายชื่อรัฐมนตรีออกมา มีคุณไผ่ลิกด้วยใช่ไหมฮะว่าจะเป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ แต่ปรากฏว่าพอถึงเวลารายชื่อในราชกิจจาไม่มีนะแล้วตอนก่อนหน้านี้พลังประชารัฐเขาก็บอกว่าเขาได้โควต้า2+2 แต่ปรากฏว่าตอนนี้มันก็หายไป1ไม่ได้มีใครมาแทน คุณธรรมนัสยืนยันนะครับว่าชื่อของคุณไผ่ยังอยู่ในลิสต์รายชื่อรัฐมนตรี แต่ว่าต้องให้ตัวคุณไผ่เนี่ยพิสูจน์ตัวเองก่อน และรอการตีความกฎหมายให้ชัดเจนก่อน แล้วจะตัดสินใจอีกครั้ง ส่วนข่าวลือที่บอกว่าเตรียมคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์อาจารย์แหม่มมาเสียบตำแหน่งรัฐมนตรีแทนคุณไผ่แล้วเนี่ยคุณธรรมนัสยืนยันว่าไม่เป็นความจริงครับ
ไม่ฮะเข้าใจผิดตอนนี้คุณไผ่ยังอยู่ใน list อยู่เพียงแต่รอนะครับการตีความข้อกฎหมายชัดเจนนะครับ หากตีความข้อกฎหมายชัดเจนแล้ว ก็จะตัดสินใจอีกทีว่าเป็นยังไง
ก็คือหมายความว่าจะให้ท่านนายกสามารถที่จะนำขึ้นทูลเกล้าได้อีกทีเหรอคะ
ก็คงประมาณนั้นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การตีความข้อกฎหมาย
คาดว่าจะใช้เวลานานไหมคะ
ก็ยังไม่ทราบตอนนี้ก็ยังไม่ทราบ
ตอนนี้คือหมายถึงให้กฤษฎีกาตีความใช่ไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวเรื่องพวกนี้เดี๋ยวทางเนื่องจากหลังจากที่แถลงนโยบายแล้วก็คงได้หารือส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ทางพรรคนะครับ
ก็สอดคล้องกับที่นายกรัฐมนตรีเคยให้สัมภาษณ์ด้วยก่อนหน้านี้
ครับ
นะคะโควต้าก็ยังอยู่ยังไม่มีใครเข้าไปแทนนะคะก็แค่รอการตรวจสอบคุณสมบัติให้ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ
อืม ใช่ครับ